ครับสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการ GVN TV หรือ GamevenomTV นะครับ ตอนนี้ part ที่เท่าไหร่เราไม่รู้ 16แล้วมั้งน่าจะ16ละ ตอนนี้ก็จะ part นี้ก็จะเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านอีกนิดหน่อยนะก็ตอนนี้บ้านมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
นี่เห็นไหมบ้านไม่ใหญ่เลยไม่ใหญ่
เดี๋ยว ยังมีอะไรยังไม่ครบนะครับ
ดูป้ายครับดูป้ายดูป้าย
เดี๋ ยวต้องตกแต่งอะไรนิดหน่อย
ลองดูป้ายครับว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไร Wooden Hammer Wooden Hammer
เฮ้ยอย่ามา
อะไร
เปล่า
มาไม่ได้เหรอเฮ้ย
นี่ ผนังนี้ ถ้าจำไม่ผิดมีอยู่แล้วนะ เอาปูดีกว่า ไม่ชอบอยู่สวยๆแล้วมันโล่งเกิน วอลฟูด วอล
จะชวนคนคนหนึ่งมาเล่นก็ยังไม่ได้เล่นสักทีครับ
มันไปไม่ได้ฮะตอนดึกนะ
ไปไม่ได้ครับตอนนี้ดึกละ มาชวนเขาก็ไม่ได้อีก
ความจริงนะความจริงนะไม่ใช่เกมนะความจริง
ใช่ครับความจริงครับ เดี๋ยวลงไปขุดหินกัน
เขาโหลดอะไรไม่เป็นเลย
โหลดละ
เขาโหลดเอพวกนี้โหลดไม่เป็นเลยอะโหลดอะไรไม่รู้
ครับ Terraria เขายังโหลดไม่เป็นเลย เขายังให้โหลดผมไปโหลดให้เลยอุ้ย
เป็นคนที่แบบอ่อนอะ
ใช่ครับเขาเป็นคนอ่อนมาก โหตัวเล็กเนี่ยเลือดเยอะเนี่ย
อะไรตัวอะไร
สลาม ตัวเล็กสุดๆเลยแต่เลือดอย่างเยอะเลย เลือดเยอะกว่าซอมบี้อีกเป็นร้อยอ่ะ
ตอนเช้าเราจะไปตัดไม้ฮะ
อุ้ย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 โอ้โหอุ้ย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 โหดโหดโหด
อะไร โอ้ พวกนั้นนะอ่อน
อ่อนบ้าอะไรอ่ะ
นี่สลามแดงเหรอ
เฮ้ยขอดิเหรียญทองอ่ะ
ทำไม
ไหนเมื่อกี้ได้แล้วมั้งขอดูหน่อย
เห็น
แมวแมวแมว ขอเหรียญทอง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ชอบสะสม
โอ้ยแล้วเขาไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ยเมื่อกี้พูดว่าอะไรรู้นะ
เขาไม่ได้อะไร
อีรู้รู้รู้
ว่ามาดูดิสโก้กัน
ฮะให้คนดูด้วยดูด้วย
นี่
เนี่ยเขาเต้นดิสโก้กันนะ
เต็มอก
มันนั้นอก
หาว่า
<laughs> ทำไมหมวกมันเหมือนเป็นตาเลยอะ
หาว่าทำไมท็อตเอา เอาทอสีน้ำเงินมาจากไหน
เออว่ะ ก็คุณนั่นแหละ บอกว่าไม่ให้ใช้สูตรก็ใช้
ว่าแค่ตกแต่งให้มันสวยมันก็เหมือนท็อป
เนี่ยบ้านเราเห็ดขึ้นนะ เนี่ย
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์นะครับ ต้องเก็บ
เฮ้ยตบดิ
ต้องเก็บ ต้องเก็บ
ดูชั้นใต้ดินเนี่ย
คุณเห็นก่อนอุ้ยกระตุก
เปิดประตูอันหน้า
ก็เปิดไปเลย
เปิดประตูอันหน้าเป็นคำพูดของใคร
ของใครอะ
พี่เอก
ใช่เหรอ อันนี้ก็
ได้เหรียญทองนะ
จะมาปรับปรุงบ้านนิดหน่อย
ได้เหรียญทองนะ
ต้องแต่งบ้านอีกนิดหน่อยฮะ
เมื่อกี้ค่าซอมบี้ได้เหรียญทอง
ไม่รู้เหรอ
เอาอ่ะ
อันหนึ่ง
ไม่ต้องเอาหรอก
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ตอนมาขุดหินนี้ถือโอกาสลงเหมืองไปด้วยเลยดีกว่า ลงคนเดียวดีกว่าครับ ปล่อยให้ภูมินเขาอยู่บ้านไป
เห็นหรือเปล่าเขามาทำอะไรกับตรงนี้ตอนนั้นอะ
อุ้ยโอ้โหสลามแดง ไปม่วงแล้วโอ้โห
ซึ่งตรงนี้จะลงได้ไง
ก็ขุดไง
โอ้เปล่า
โอ้ยฆ่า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 เออ
ทำไมแกไม่ใช้ดาบ นี่เป็นลิฟต์ด้วยนี่นะแต่ละชั้น เอาคุณทิ้งนั่น
ขุดหินวันนี้เรามาขุดหินกันครับ
เหมืองมันไม่มี
ถือโอกาสลงเหมืองไปด้วยก็เคยบอกแล้วว่าเอ้ยจะมาลงเหมืองไม่ได้ลงสักทีครับ
ลงให้ละ
เนี่ยลงแล้วครับ
เฮ้ยเอาบล็อกดินเหนียวไปดิ
เอาทำอะไร
เอาไปทำนั่นไง
อะไร อุ้ย ตอคอมอ ตอขอมอ
ตะขาบ
ตะขาบอะไร
ตะขาม
ตะขาบอะไร
เมื่อกี้มันโผล่มาจากดิน
ตะขาบมา ตอขอมอ คนดูเขาอาจจะยังรู้ทันก่อนโฮมินิก อุ้ยอุ้ยข้างล่างมีนี่ด้วย
เฮ้ยคนละอันอ่ะคนละอัน อุ้ยทีเดียว
โอ้ยมีแต่เงิน
เฮ้ยหนอนมันตายแล้วเหรอเนี่ย
ตายแล้ว
โหตายคาดินแล้วนะ สร้างมันเลย
ตรงนั้นเจอของดีนิดนึง เฮ้ยไม่เป็นคนเห็นต่อ โอ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่ได้
เฮ้ย
เอา ไม่เอาไม่ได้วะ เฮ้ยอ๋อเลือดยังเต็มอยู่
เดี๋ยวมานะ
ไปไหน
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
จะขึ้นไปกลับไปบ้านนะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวมาเอาของที่บ้านก่อน ต้องใช้อะไรนิดหน่อย
ตะขาบมันที่อยู่ใต้ดินนะ นะ
อะไร
เรียกว่าหนอนดีกว่า
มันเป็นตะขาบ
ตะขาบมุดดินไปด้วย
ไม่รู้อ่ะ
หนอน หนอนยักษ์ไงไม่รู้จักเหรอ
เอ้ยไม่ขึ้นมาก่อนดิ
เอาขุด copper อยู่
คืออะไร
เอาก็ทองแดงไง
อ๋อขึ้นมาก่อนเร็ว
ทำไม ไม่ได้ไม่เอาอะ
ๆเมื่อกี้ไม่มีอะไรครับ
ไอ้ตัวมันทักมา
ฮะ
ไอ้ตัวเมื่อกี้ตัวมันทักมา บอกไอ้บอกว่าหลุดเซลลูลินไม่ได้
โอ้โหโหลดไม่เป็น โอ้ยเฮ้ย ตามมาได้ไงวะ
ทองมาพี่อุ๊บ
อะไร เจออะไร
สลามแดง
ทองแดง อ๋อ
สลามแดงครับพี่
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยตะขาบบุกบ้านแล้ว
เหรอ
เออ โอ้ยขึ้นมาไม่ถึงหรอก โอ้โห ตะขาบโอลิมปิก
แมงกะพรุน
คุณมีอยู่ไหนเนี่ย
หนูก็ขุดอยู่ไง
คุณอะไรอยู่
ก็ขุด มันจะไปหาแมงกะพรุน
อ๋อ อยู่ไหนวะ
ด้านล่างล่าง
มันก็เอามานี่หว่า
อะไร
ของ
ของอะไรไม่มีอะไรเลย
ก ลับมาถึงบ้านเนี่ย โอ้มันนึกได้โอ้ก็เอามานี่หว่า
อะไรเอามา
ของน่ะ
ของใคร
ของเขาอ่ะ
ถ้าเขาให้ค่าแมงกะพรุนมันจะได้เหรอ
ได้โกซิกไง
ติ๊ก4 อันเลยเหรอ อุ้ยได้ยาฮิวอ่ะ
ว่าเขามีจน เบื่อละ เมื่อจะถึงวะ
ถึงอะไร
อ่ะฮะฮะ
บอลมาเนี่ย
อยู่ตรงที่ไอ้ก้อนอะไรน่ะ โอ้ได้แล้ว โหทำอะไรเนี่ย ทำไมแถวนี้มันมีทราย เฮ้ยผู้มินเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆอ๋อ
ฮะ
นึกว่าดับซาวออะไรของผู้มินอีก โหตรงนี้มีแร่ด้วย ดูเหมือนแร่นี้จะเป็นไอรอน
อุ้ย น้ำขึ้นแล้วบอล
อะไร
น้ำ
อุ้ยล่วง น้ำขึ้นอะไร
เมื่อกี้มันเจาะมา
ใครเจาะ
เอาเนี่ย
เอา อู้มีแร่ไอรอนด้วยตรงนี้ หมด
จะขึ้นไงเนี่ย
ฮะ
เราจะขึ้นไง
ก็ขึ้นไปดิ
ขึ้นไง
ก็ขึ้นดิ
ติดนะเนี่ย ยังไง
ก็อุตส่าห์ทำทางมาให้แล้ว
ทำทางอะไรไหนเนี่ยเหรอ
เออ
มันจะขึ้นไง
เฮ้ยพวกไม่ของโกสลิกอันหนึ่งดิไม่ได้เอามาว่ะ
จะมาไง
เอามา
เดี๋ยวเขาถือให้มา
ขอยืม ขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย อันหนึ่ง ใจมาก จะลงไปสำรวจใต้น้ำ
สีน้ำเงินดีกว่า แกใช้สีน้ำเงินเหรอ
อืม
สีเขียวมันอ่อนกว่าใช่ป่ะ
อืม โอ้ย
ตายดิ ไม่ไหวจริงๆนอนใต้น้ำ คลิปนี้นานๆหน่อยนะคนเหมือง
คลิปนี้น่าจะนานหน่อยนะครับ
บอลทำไงดี
ทำอะไร
พี่จะเล่น
ได้แหละ
เอา เฮ้ยบอลเจอสลามเรืองแสงว่ะ
มีเดี๋ยว
มีดินั่นน่ะ
ไหน ไหน <coughs> ไหนวะ
นั่นไงนั่นน่ะที่มันเรืองแสงอยู่ด้านขวา
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
ก็เห็นยังเนี่ย
ไม่เห็นเลย ไหนวะ ไหน เฮ้ยเออว่ะ ไม่ใช่มันไม่ได้เรืองแสงมันไปโดนกับวัตถุที่เรืองแสง
อ๋อดอกไม้นั่นนะ
เออ
เขาไม่เยอะเลยว่ะสามอัน
มันมีด้วยเหรอสลามเรืองแสง
อีวันนั้นก็จะพูดพื้นถามพี่เหรอ
เฮ้ย
ต้องพูดมาหาพี่
นั่นแหละ
หาอะไร
ใครเร็วกว่าครับ
มีแยงมุมด้วย เอา โอเคไปเอาเถอะไม่เอาละ
เอาละ
ไม่ไปเอาละ
เอาละ
แกก็ไปเอาไปเลยไหมไอ้สลามแดงเออสลามแดงสลามแดงกันสลามแดงกัน
ทำไมผมไม่เอาล่ะ
ไม่มีสลามแดงอะ
สลามแดงมันดีกว่าตรงไหนอะ นี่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  สะใจจริง
เอาเลยไป ไม่ชอบสลามแดงมากกว่า
เอา <coughs> อุ้ยอะไรเนี่ย
เวลาเราแคส
อุ้ยเจอแมงกะพรุน
มันก็เหมือนคุยกันธรรมดานะเอาโกสติ๊กมาแบ่งเขาอันนึงแหละ
เดี๋ยวเก็บไปให้
มันก็เหมือน cast มันก็เหมือนเล่นธรรมดาแบบไม่เหมือนไม่ได้ cast นะ
เออ
มันต้องพูดถึงคุณผู้ชมด้วยดิ
อ่าพูดว่าอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ หมูหมูกุ้งหุ่นอุ่นตุนต้มนึ่งจบ
ตุ้ย เราก็เล่นตามปกติไป
อีเยอะ ตัวใหญ่กว่าด้วยสลามอ่ะ
อะไร อ่ะเราจะหยุดการขุดเหมืองไว้ตรงนี้ครับถ้าเอ้ยเดี๋ยวจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับไปครับ